สวัสดีครับผมนายอิทธิฤทธิ์บุญมานะครับรหัสนิสิตหกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าสี่ วันนี้จะมาเสนอรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร ในหัวข้อของนวัตกรรมการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ วันนี้นะครับเราจะพูดถึงพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยที่ไม่เพียงแต่เป็นอาหาร สำหรับมนุษย์หรือว่าสัตว์นะครับแต่ยังเป็นสำหรับในอุตสาหกรรมต่างๆอีกด้วยนะครับมันก็คือมันสำปะหลังนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะเน้นไปที่มันสำปะหลังที่ทนทานต่อโรคนะครับหรือเรียกว่า Disease Resistant Cassava ครับ มันสำปะหลังนะครับมีต้นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้นะครับโดยเฉพาะบริเวณประเทศบราซิลแล้วก็ปารากวัยครับ เป็นพืชที่มีการแพร่กระจายไปยังหลายภูมิภาคของโลกรวมถึงทวีปแอฟริกาและเอเชีย ในประเทศไทยมันสำปะหลังถูกนำเข้ามาในช่วงต้นศตวรรษที่สิบเก้าและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมันสำปะหลังสามารถเติบโตได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย อีกทั้งยังสามารถปลูกได้ในดินที่ไม่สมบูรณ์มากนัก ซึ่งทำให้มันสำปะหลังเนี่ยเป็นพืชที่เหมาะสมกับเกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัดแล้วก็พื้นที่ที่คุณภาพดินไม่ดี ปัจจุบันประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตและก็ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ที่สุดของโลกโดยพื้นที่การเพาะปลูกมากกว่าแปดร้อยล้านไร่ ควบคุมหลายจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลาง ผลผลิตจากการปลูกมันสำปะหลังคิดเป็นร้อยละหกสิบของ เอ่อการผลิตมันสำปะหลังทั่วโลก โดยไทยเนี่ยส่งออกผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ไปยังตลาดต่างประเทศ ซึ่งรวมถึงแป้งมันสำปะหลัง แป้งมันสาคู และมันเส้น การเกษตรด้านมันสำปะหลังมีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะเผชิญหน้ากับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและปัญหาโรคพืช ผลผลิตมันสำปะหลังยังคงมีคุณค่าในตลาดทั้งภายในและก็ต่างประเทศ อย่างไรก็ตามการปลูกมันสำปะหลังต้องเผชิญกับภัยคุกคามอย่างโรคพืชร้าย โรคแอนแทรคโนส และโรคใบจุด เป็นตัวอย่างของโรคที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก ต่อผลผลิตของมันสำปะหลัง ในบางกรณีโรคเหล่านี้สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วทำให้เกิดการสูญเสีย ของพื้นที่เพาะปลูกเป็นวงกว้างเกษตรกรหลายคนต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียครั้งใหญ่ เนื่องจากโรคเหล่านี้สามารถทำลายผลผลิตได้ถึง ร้อยละ ยี่สิบถึงแปดสิบ ของการปลูกทั้งหมด ความร้ายแรงของโรคพืชในมันสำปะหลังไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการผลิตที่ลดลงเท่านั้นแต่ยังสามารถทำให้เกษตรกรต้องใช้ทรัพยากรในการควบคุมโรคเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้สารเคมีหรือแรงงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเกษตรกรเองด้วย ผลกระทบจากโรคพืชในมันสำปะหลังยังส่งผลไปยังด้านเกษตรกรและเศรษฐกิจโดยรวมอีกด้วย เมื่อผลผลิตมันสำปะหลังลดลง อุตสาหกรรมต่างๆที่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากมันสำปะหลังเช่น อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมพลังงานชีวภาพ และอุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์ ก็ต้องเผชิญหน้ากับต้นทุนที่สูงขึ้นและวัตถุดิบที่ขาดแคลน ซึ่งส่งผลต่อราคาสินค้าและการส่งออกของประเทศไทย นอกจากนี้การลดลงของผลผลิตมันสำปะหลังยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของเกษตรกร ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องแบกรับภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น และเกิดความไม่มั่นคงในอาชีพการเกษตรอีกด้วย ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการเกษตร นักวิจัยได้พัฒนาสายพันธุ์มันสำปะหลังที่ทนทานต่อโรค ซึ่งช่วยลดการสูญเสียผลผลิตจากโรคพืชเหล่านี้ได้อย่างมาก มันสำปะหลังที่ทนทานต่อโรคนี้ไม่เพียงแต่ต้านทานโรคได้ดีขึ้น แต่ยังสามารถให้ผลผลิตที่สูงขึ้นและมีคุณภาพดีด้วย นอกจากวิธีการคัดเลือกพันธุ์แบบดั้งเดิมแล้ว ปัจจุบันจะมีการใช้เทคโนโลยีในการดัดแปลงพันธุกรรม เรียกที่เรียกว่า จี เอ็ม โอ หรือ Genetically Modified Organism เพื่อพัฒนามันสำปะหลังให้มีความทนทานต่อโรคเพิ่มขึ้น การดัดแปลงพันธุกรรมในมันสำปะหลังนั้นเป็นการนำยีนที่มีคุณสมบัติต้านทานโรคเนี่ยใส่เข้าไปในมันสำปะหลังทำให้มันสามารถต้านทานโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตของพืช การใช้ จี เอ็ม โอ ในการพัฒนามันสำปะหลังมีข้อดีหลายประการ เช่นการลดการใช้สารเคมีในการป้องกันและกำจัดโรคพืช และการเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้นในพืชที่เพาะปลูกที่มีโรคระบาดรุนแรง อย่างไรก็ตามยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยและก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพ ซึ่งทำให้การนำ จี เอ็ม โอ มาใช้ต้องผ่านการประเมินและก็ควบคุมอย่างเข้มงวด การพัฒนามันสำปะหลังที่ทนทานต่อโรคนั้นไม่ได้เป็นเรื่องง่ายต้องผ่านกระบวนการวิจัยและก็ทดสอบหลายขั้นตอน นักวิจัยเริ่มการเลือกและก็ปรับปรุงที่มีลักษณะต้านทานโรค จากนั้นทำการทดสอบในสภาพแวดล้อมต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถเติบโตได้ดีในหลายพื้นที่ และสุดท้ายคือการทดสอบในไร่จริงของเกษตรกรเพื่อประเมินผลและความทนทานต่อโรค มันสำปะหลังที่ทนทานต่อโรคมีประโยชน์หลายประการทั้งในด้านของเกษตรกรและเศรษฐกิจในระดับชาติ เกษตรกรสามารถลดการใช้สารเคมีในการควบคุมโรค ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิต แต่ยังลดความเสี่ยงต่อสุขภาพของเกษตรกรและก็สิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและก็มีคุณภาพที่ดียังช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และยังส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมที่ใช้มันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบอีกด้วย